ลองเมคอัพลุคใหม่บ้าง สาวๆ เคยรู้สึกเบื่อหน้าตัวเองในกระจกบ้างไหมคะ เคยไหมที่แต่งหน้าแบบเดิมทุกวันจนรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าคำตอบคือเคยงั้นคุณมาถูกที่แล้วค่ะ วันนี้ช่องสวยงามสมใจจะมาชวนเพื่อนๆมาลองเปิดใจ เปลี่ยนเมคอัพลุคใหม่ กันสักหน่อย จะดีแค่ไหนถ้าแค่เปลี่ยนสีลิปหรือลองอายแชโดว์เฉดใหม่ ก็ช่วยให้ลุคคุณดูสดใหม่ขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก่อนอื่นอยากถามเพื่อนๆที่ดูอยู่คะ ตอนนี้คุณแต่งหน้าแนวไหนอยู่คะ ลุคสายหวาน สายฝอ หรือแต่งแบบเบาๆธรรมชาติ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าลุคปัจจุบันของคุณคืออะไร และเคยเปลี่ยนลุคแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เราขอแชร์ประสบการณ์จากผู้ชมท่านหนึ่งในช่องของเราค่ะคุณเมย์เคยแต่งหน้าโทนชมพูหวานมานานเป็นปี แต่วันหนึ่งตัดสินใจลองลุคสายฝอเข้มๆ และสิ่งที่ตามมาคือคำชมไม่ขาดสาย เมย์บอกว่าแค่เปลี่ยนสไตล์เมคอัพก็ดูเหมือนได้refresh ตัวเองใหม่หมดเลยค่ะ ทำไมควรลองลุคใหม่ ปลุกความมั่นใจในแบบใหม่ๆ ลุคใหม่คือพลังใหม่บางครั้งเราไม่รู้ว่าเราจะสวยแบบไหนจนกว่าจะได้ลองค่ะ เช่นถ้าคุณไม่เคยใช้ลิปสีแดงเลยเพราะกลัวแรงเกินไปลองเปลี่ยนมาใช้ดูสักวันแล้วจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นสีที่ใช่ที่คุณหลีกเลี่ยงมาตลอดก็ได้ การเปลี่ยนลุคเมคอัพช่วยทำให้คุณดูไม่น่าเบื่อทั้งสำหรับตัวคุณเองและคนรอบข้าง เหมาะกับวันที่ต้องไปงานหรือแม้แต่ประชุมออนไลน์ที่อยากดูมีความพิเศษกว่าทุกวัน ฝึกฝีมือความคิดสร้างสรรค์ การลองสิ่งใหม่ๆทำให้คุณได้ฝึกเทคนิค เช่นการ blend อายแชโดว์สีเข้มการลองคิ้วทรงใหม่ หรือการใช้ไฮไลท์ให้ใบหน้าดูมีมิติยิ่งขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น หลายคนเปลี่ยนลุคแล้วพบว่าเฮ้ย จริงๆ แล้วเราชอบความแซ่บมากกว่าหวาน การทดลองช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ ถ้าคุณแต่งหน้าแบบเดิมทุกวันลองสละเวลาเพียงวันเดียวในสัปดาห์แต่งลุคที่ไม่เคยลองดูบ้างค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องผิด มันคือการค้นพบตัวตน ลองเริ่มง่ายๆ จากเปลี่ยนสีลิปเปลี่ยนวิธีเขียนอายไลเนอร์หรือเพิ่มความกล้าด้วยบลัชออนโทนใหม่ๆ วันนี้สวยงามสมใจหวังว่าเพื่อนๆจะได้แรงบันดาลใจในการลองแต่งลุคใหม่ๆ ให้ชีวิตไม่จำเจอีกต่อไป ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเคล็ดลับความงามครั้งหน้าสวยให้สุดแล้วหยุดที่ช่องสวยงามสมใจค่ะ